ตำรวจหนุ่มปลอมตัวเป็นพระ เพื่อสืบคดีชาวบ้านหายตัวลึกลับในวัดเก่าแก่ แต่เมื่อเขาก้าวลึกเข้าไป กลับพบความลับดำมืดที่วัดแห่งนี้ซ่อนเร้นมานานหลายชั่วอายุคน ความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผย และเมื่อเขาเปิดประตูต้องห้ามออก สิ่งที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจแทบหยุดลง ตำรวจปลอมตัวเป็นพระก่อนรู้ความลับที่ทั้งวัดปิดบังมานาน เสียงระฆังดังขึ้นก้องไปทั่ววัด แสงแดดยามเช้าส่องลอดต้นโพลงมาเป็นลำ กลิ่นธูปคละคลุ้งในอากาศหนาแน่น พระปลอมหรือแท้จริงแล้วคือตำรวจนอกเครื่องแบบ ยกบาตรขึ้นช้าๆพร้อมก้าวเดินไปตามทางหิน เหงื่อซึมออกตามขมับแม้อากาศจะเย็น ทุกสายตาของชาวบ้านจับจ้องอยู่ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังจีวรสีกรักคือปืนสั้นที่ซ่อนอยู่ในย่าม เสียงสวดมนต์ดังเป็นจังหวะต่อเนื่อง แต่กลับไม่ให้ความสงบเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ ระหว่างที่นั่งท่องบทสวด ตำรวจหนุ่มสัมผัสได้ถึงสายตาเย็นเฉียบจากพระผู้เฒ่า สายตาที่เหมือนอ่านความลับได้ทุกอย่าง ลมหายใจเริ่มติดขัดมือกำจีวรจนสั่น เขาพยายามสงบแต่ยิ่งพยายามเสียงในหัวกลับดังขึ้นเรื่อยๆ คืนก่อนมีรายงานว่ามีชาวบ้านหายตัวไป ร่องรอยสุดท้ายอยู่ในเขตวัดแห่งนี้ ทุกซอกทุกมุมมีความเงียบที่ผิดปกติ แม้แต่สุนัขจรจัดก็ไม่กล้าเห่า เหมือนมีบางสิ่งควบคุมอยู่เบื้องหลัง หลังจากฉันเสร็จพิธี พระผู้เฒ่าเรียกเขาเข้าไปในโบสถ์ ภายในมืดทึบมีเพียงเทียนไม่กี่เล่ม กลิ่นอับของห้องปิดตายตีจมูกจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าดังก้องไปตามพื้นไม้เก่า ตรงกลางห้องมีบานประตูไม้สลักลวดลายพญานาค ปิดสนิทแต่เหมือนมีเสียงบางอย่างลอดออกมา เสียงคล้ายการคร่ำครวญเสียงสะอื้นที่เบามาก ตำรวจกัดฟันแน่นพยายามไม่ให้ใบหน้าแสดงความหวาดกลัว พระผู้เฒ่าเดินนำไปช้าๆ มือเหี่ยวย่นวางลงบนประตู แล้วผลักเปิดออก แสงจากเทียนส่องเข้าไปในความมืด และภาพที่เห็นตรงหน้า แสงจากเทียนส่องเข้าไปในความมืด ภาพตรงหน้าคือห้องกว้างใต้ดิน กำแพงหินชื้นเต็มไปด้วยคราบน้ำสีดำ กลิ่นเหม็นสาบรุนแรงจนคลื่นไส้ เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังสะท้อน ตำรวจก้าวช้าๆ แสงสลัวเผยให้เห็นร่างคนหลายสิบ นั่งนิ่งเรียงรายเหมือนรูปปั้น ตาทุกคู่เบิกกว้าง แต่ไม่มีแววชีวิต ผิวซีดขาวราวกับไร้เลือดมานาน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือข้างหนึ่งเอื้อมแตะย่ามเพื่อยืนยันว่าปืนยังอยู่ พระผู้เฒ่าหันมามอง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก ยิ้มที่ไม่ได้ให้ความสงบแต่เป็นรอยยิ้มเย็นชา เจ้ามาที่นี่เพื่อหาความจริงใช่หรือไม่ เสียงแหบต่ำเอื้อนเอ่ย ก้องสะท้อนในห้องปิดตาย ตำรวจกัดฟันพยายามเก็บอาการ แต่เหงื่อไหลรินจนเปียกจีวร เขาไม่ตอบแต่สายตาไม่ละจากร่างที่เรียงราย เพราะทันใดนั้นหนึ่งในร่างที่นั่งนิ่ง ขยับศีรษะช้าๆดวงตากรอกกลมเหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือ เสียงครางแผ่วเบาหลุดออกมา เหมือนเสียงที่เขาได้ยินลอดประตูเมื่อครู่ เลือดในกายเย็นวาบ ทุกประสาทสัมผัสตึงเครียด ห้องนี้ไม่ได้เก็บศพ แต่เก็บคนที่ยังหายใจอยู่ คนที่ถูกทำให้เหมือนตายทั้งเป็น พระผู้เฒ่าก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อชดใช้กรรม น้ำเสียงหนักแน่นเหมือนคำพิพากษา และเจ้าก็เช่นกัน เสียงประตูปิดดังสนั่น ไฟเทียนพลันสั่นไหว เงามืดโยกคล้ายมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่รอบๆ ตำรวจก้าวถอยหลัง ลมหายใจถี่เร็ว หัวใจเต้นประสานกับเสียงคร่ำครวญที่ดังขึ้นพร้อมกัน จากมุมห้องเงาร่างในจีวรสีกรักหลายรูปก้าวออกมา ใบหน้าไร้แววเหมือนพระแต่สายตากลับว่างเปล่า ทุกก้าวที่เข้ามาใกล้เสียงไม้เก่าลั่นยิ่งเพิ่มความกดดัน ตำรวจกำปืนไว้แน่นในย่าม แต่ร่างกายแข็งค้าง เหมือนมีแรงมองไม่เห็นบีบรัด ทันใดนั้นพระผู้เฒ่ายกมือขึ้น เสียงสวดแปลกประหลาดดังพร้อมกันจากพระทุกองค์ ถ้อยคำที่ไม่ใช่บาลีไม่ใช่ภาษาใดที่เขาเคยได้ยิน เสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือนจนพื้นใต้เท้าสั่น ลมหายใจในอกเหมือนถูกดึงออกไปทีละน้อย ดวงตาของร่างคนที่นั่งเรียงราย เริ่มเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ เสียงคร่ำครวญแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบา หัวเราะที่เต็มไปด้วยความทรมานและบ้าคลั่ง ตำรวจกำลังจมดิ่งสู่ความลับที่ไม่มีใครเคยออกไปเล่าได้ เสียงหัวเราะประหลาดก้องสะท้อนทั่วห้องใต้ดิน ก้องกังวานปนเสียงสวดลึกลับ ทำให้เลือดในกายของตำรวจหนุ่มเย็นชืดลงทุกวินาที เขายกปืนขึ้นจากย่าม ปลายนิ้วสั่นไหว แต่ยังไม่ทันเหนี่ยวไกแรงกดมหาศาลก็ถาโถมเข้ามา เหมือนอากาศหนักขึ้นจนร่างกายแทบขยับไม่ได้ พระผู้เฒ่าก้าวเข้ามาใกล้ แสงเทียนสะท้อนเงาบนใบหน้าที่เหี่ยวย่น แต่ดวงตากลับเปล่งประกายสีแดงเรืองรอง ไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ แต่เป็นอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจ เจ้ามาที่นี่เพราะอยากรู้ความจริง เสียงของพระผู้เฒ่าแผ่วต่ำแต่ก้องกังวาน ความจริงที่แม้แต่ชาวบ้านเองก็หวาดกลัวที่จะพูดถึง ตำรวจพยายามหายใจลึก สายตาเหลือบไปมองร่างคนที่นั่งเรียงราย บางร่างเริ่มลุกขึ้นช้าๆ แขนขาแข็งทื่อราวกับหุ่นเชิดถูกชัก เสียงข้อกระดูกดังกรอบแกรบ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขากัดฟันแน่น รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ยกปืนจ่อไปที่พระผู้เฒ่า เสียงเหนี่ยวไกดังลั่น ปัง แต่กระสุนทะลุผ่านร่างนั้นไป เหมือนยิงใส่ควันธูป ไม่มีแม้ร่องรอยบาดแผล มีเพียงเสียงหัวเราะที่ดังก้องยิ่งกว่าเดิม ร่างพระในจีวรสีกรักรายล้อมเข้ามา วงแหวนมนที่สลักบนพื้นส่องแสงสีแดง อักษรโบราณค่อยๆเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต แสงนั้นพุ่งเข้าสู่ร่างของตำรวจทันที ความร้อนแล่นผ่านเส้นเลือดทุกเส้น เหมือนร่างกำลังถูกเผาจากข้างใน เขากรีดร้องสุดเสียง สายตาพร่ามัว แต่ท่ามกลางความเจ็บปวด เขามองเห็นเงาร่างหนึ่งในมุมห้อง หญิงสาวในชุดชาวบ้าน ผมยุ่งเหยิงดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเขา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่เขาอ่านปากออก หนีออกไป ทันใดนั้น แสงไฟทุกดวงดับวูบ เหลือเพียงความมืดทึบ เสียงสวดหยุดลงกระทันหัน เหลือแต่เสียงหอบหายใจของเขา กับเสียงฝีเท้าลึกลับที่เริ่มดังใกล้เข้ามา ทีละก้าวทีละก้าว ดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีบางสิ่งกำลังออกล่าภายในความมืดนี้ ความมืดหนาทึบกลืนกินทุกสิ่งภายในห้องใต้ดิน เสียงฝีเท้าที่ดังจากทุกทิศทางยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวินาที ตำรวจกำปืนแน่นมือเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่พื้นหินเย็นเฉียบกลับลื่นราวกับมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ทุกการก้าวคือความลังเล ทุกการหายใจคือการฝืนเอาชีวิตรอด เสียงคร่ำครวญเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทว่าคราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว แต่เป็นเสียงนับสิบนับร้อยเสียงประสานกัน ดังก้องเหมือนคนมากมายกำลังกรีดร้องอยู่ในอกของเขาเอง ทันใดนั้นแสงสลัวจากเทียนเพียงเล่มเดียวค่อยๆสว่างขึ้น เผยให้เห็นร่างคนที่นั่งเรียงรายก่อนหน้านี้ พวกเขาทุกคนลุกขึ้นแล้ว ดวงตาเบิกกว้างเป็นสีขาวขุ่น ปากแย้มยิ้มผิดรูป เหมือนถูกบางสิ่งควบคุม เสียงขากระดูกหักงอเมื่อพวกเขาก้าวเข้ามา บางคนเดินด้วยขาเพียงข้างเดียว บางคนลากร่างที่พิการเข้ามาอย่างช้าๆ แต่ทุกสายตาจับจ้องที่ตำรวจเพียงคนเดียว เขาหันขวับไปที่พระผู้เฒ่า แต่ร่างนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงเสียงหัวเราะต่ำก้องกังวานอยู่เหนือศีรษะ เหมือนดังมาจากทุกผนังหิน เจ้ากำลังย่างก้าวสู่ทางที่ไม่มีวันหวนกลับ เสียงพระผู้เฒ่าเอื้อนเอ่ย ที่นี่คือที่สถิตของวิญญาณต้องคำสาป และเจ้ากำลังจะเป็นหนึ่งในนั้น ตำรวจหอบหายใจแรง เขารีบยกปืนขึ้น เหนี่ยวไกใส่ร่างที่กำลังพุ่งเข้ามา ปัง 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 เสียงกระสุนดังสะท้อน แต่ทุกนัดไร้ผล กระสุนเจาะร่างเหมือนยิงใส่เงา เลือดไม่มีแม้หยดเดียว มีเพียงเสียงหัวเราะที่บิดเบี้ยวดังตอบกลับมา ร่างเหล่านั้นพุ่งเข้ามา มือเย็นเยียบคว้าจับแขนเขาไว้ เหมือนเหล็กที่หนีบแน่น เขาสะบัดอย่างบ้าคลั่ง แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกร่างเหล่านั้นโอบรัด ในห้วงวินาทีสุดท้ายก่อนถูกกลืนเข้าไปในฝูง เขามองเห็นหญิงสาวคนเดิม ยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอยกมือขึ้นชี้ไปยังประตูไม้สลักพญานาค เสียงกระซิบเล็ดลอดมาอีกครั้ง ความจริงอยู่หลังประตูนั้น แล้วร่างทั้งหมดก็กระชากเขาลงสู่ความมืดมิด มือเย็นเฉียบของร่างคนมากมายกระชากแขนขาและลำตัวของตำรวจหนุ่ม เสียงกระดูกกลั่นดังอยู่รอบกาย ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง เขาดิ้นสุดแรง ตะโกนจนเสียงแหบพร่า แต่เสียงของเขากลับถูกกลืนไปกับเสียงคร่ำครวญในห้องใต้ดิน หญิงสาวที่ยืนอยู่มุมห้องยังคงชี้ไปที่ประตูไม้สลักพญานาค แววตาเต็มไปด้วยความหวังสุดท้าย เหมือนเธอกำลังบอกว่า ถ้าไม่ถึงประตูนั้นจะไม่มีวันรอด ตำรวจรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ใช้ข้อศอกกระแทกใส่ร่างหนึ่งที่รัดตัวเขา เสียงดังกรอบ ร่างนั้นล้มลง เขาฉวยโอกาสสะบัดตัวหลุดออกมา แล้วพุ่งตรงไปที่ประตูไม้มืดมิด แต่ก้าวแรกที่เหยียบไป พื้นกลับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงสวดมนต์ลึกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ดังก้องมาจากใต้พื้น เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังตื่นขึ้น เขาสะดุดล้มลงกับพื้นหิน แสงจากเทียนส่องให้เห็นสัญลักษณ์โบราณที่สลักทั่วพื้น เส้นสายเหล่านั้นเริ่มเรืองแสงสีแดงสด เหมือนเลือดกำลังซึมไหลไปตามรอยแกะสลัก ฝูงร่างไร้วิญญาณยังคงพุ่งตาม เสียงกรีดร้องประสานกันจนหนวกหู ตำรวจพยายามลุกขึ้น หัวใจเต้นถี่รัว ทุกการหายใจเหมือนมีมือมาบีบคอ เขาถีบตัวพุ่งเข้าหาประตู มือเอื้อมไปคว้าบานไม้สลักพญานาค สัมผัสแรกคือความเย็นเยียบ เหมือนจับเหล็กกล้าที่แช่แข็งมาเป็นร้อยปี ทันใดนั้น พระผู้เฒ่าปรากฏร่างขึ้นอีกครั้ง ยืนขวางอยู่เบื้องหน้า ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวเพลิง เจ้าจะเปิดสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิด เสียงแผ่วต่ำเอื้อนเอ่ย ที่นี่คือพันธนาการของมัน ตำรวจกัดฟัน เสียงของหญิงสาวยังดังก้องอยู่ในหัว ความจริงอยู่หลังประตูนั้น เขาไม่ลังเลอีกต่อไป ใช้ทั้งสองมือผลักประตูสุดแรง เสียงไม้ครางกึกก้อง บานประตูเริ่มเปิดออกทีละน้อย แสงสว่างสีขาวจ้าพุ่งออกมาอย่างรุนแรง จนร่างของฝูงวิญญาณรอบข้างกรีดร้องและถอยห่าง ภายในบานประตู คือบันไดหินที่ทอดลึกลงไปในความมืด ลมเย็นพัดสวนขึ้นมา พร้อมกลิ่นคาวเลือดและความเก่าแก่ที่ไม่อาจอธิบายได้ เขาก้าวเท้าแรกลงไป แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทุกสัญชาตญาณกรีดร้องให้หนี แต่บางสิ่งในตัวกลับบังคับให้เดินต่อ เสียงพระผู้เฒ่าดังตามมา เมื่อก้าวลงไปแล้วจะไม่มีทางกลับขึ้นมาได้อีก เขาหายใจถี่เร่งฝีเท้าอย่างระวัง ทุกย่างก้าวลงบันไดหิน เสียงก้องสะท้อนราวกับมีใครหลายคนเหยียบตาม บรรยากาศหนักอึ้ง ความมืดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแม้แสงขาวที่พุ่งออกจากประตูก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งชัดเจน ผสมกับกลิ่นเน่าที่ฝังแน่น เขาเอามือปิดจมูกแต่ก็ไม่อาจตัดขาดกลิ่นนั้นได้ ลมหายใจทุกครั้งคือการทรมาน บันไดทอดลงไม่สิ้นสุด ยิ่งก้าวลึกลงไปเสียงสวดก็ยิ่งดังขึ้น แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของพระผู้เฒ่า มันเป็นเสียงผู้คนนับร้อย ดังประสานกันราวกับอยู่ใต้แผ่นดินทั้งผืน ในที่สุดเขาก็มาถึงพื้นล่าง ห้องโถงมหึมาปรากฏตรงหน้า กำแพงหินสูงตระหง่าน ทุกผนังสลักอักษรโบราณเต็มไปหมด เส้นเรืองแสงสีเลือดไหลวนราวกับเส้นเลือดของสิ่งมีชีวิต ตรงกลางห้อง มีแท่นบูชาหินขนาดใหญ่ เหนือแท่นนั้นคือร่างบางสิ่ง พันธนาการด้วยโซ่เหล็กดำสนิท ร่างนั้นมหึมาผิวหนังปกคลุมด้วยเกล็ดแข็ง มีดวงตาหลายดวงปิดสนิทอยู่ทั่วทั้งร่าง แต่ละดวงกระตุกเบาๆเหมือนกำลังจะลืมตา เสียงพระผู้เฒ่าดังก้องขึ้นอีกครั้ง แม้ไม่เห็นตัวตนแต่เสียงชัดเจนในหัว นี่คือสิ่งที่วัดแห่งนี้ค้ำจุนไว้หลายชั่วอายุคน สิ่งที่ห้ามใครได้เห็น เพราะมันคือรากแท้ของคำสาปที่ผูกกับผืนแผ่นดินนี้ ตำรวจยืนแข็งค้าง หัวใจเต้นจนหูอื้อ สายตาจับจ้องไปที่ร่างยักษ์ย้ายนั้น และทันใดนั้น ดวงตาหนึ่งบนร่างมหึมาก็ค่อยๆเปิดขึ้น แสงสีแดงท่วมท้นห้องทั้งห้อง ความเย็นเฉียบกลายเป็นความร้อนแผดเผา เสียงกรีดร้องของคนมากมายดังขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่จากร่างตรงหน้าเท่านั้น แต่ดังออกมาจากกำแพง จากพื้น จากเพดานหิน เหมือนห้องทั้งห้องมีชีวิตและกำลังทรมาน ตำรวจทรุดลงคุกเข่า มือสั่นจนปืนร่วงหล่น เสียงในหัวดังขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ใช่เสียงพระผู้เฒ่า แต่เป็นเสียงของสิ่งที่ถูกพันธนาการอยู่บนแท่น เจ้ามาแล้ว ผู้ที่สวมคราบนักบวช เจ้าคือกุญแจที่จะปลดข้าเป็นอิสระ หัวใจเขาเต้นโครมคราม สมองตะโกนให้หนี แต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ แรงบางอย่างดึงดูดให้เดินเข้าใกล้แท่นบูชา ยิ่งพยายามถอยยิ่งรู้สึกเหมือนถูกมัดไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หญิงสาวปริศนาปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่เบื้องหน้าแท่นบูชา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอส่ายหน้าแรงๆ แล้วตะโกนเสียงแหลมใส่เขา อย่า ถ้าเจ้าปลดพันธนาการนี้ออกมา ทุกสิ่งจะดับสูญ เสียงก้องสะท้อนปะทะกับเสียงคำรามของสิ่งมือหมา ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ฝุ่นหินร่วงหล่นจากเพดาน โซ่ที่พันธนาการสิ่งนั้นไว้เริ่มแตกทีละข้อ โซ่เหล็กดำสนิทที่พันธนาการร่างมือหมาเริ่มสั่นสะเทือน เสียงโลหะเสียดสีกึกก้องราวกับฟ้าผ่าภายใต้ดิน ประกายไฟแตกกระจายทุกครั้งที่โซ่ขยับ ราวกับมันกำลังจะขาดออกจากกัน ตำรวจยืนตัวแข็ง เหงื่อไหลท่วมทั้งร่างจนจีวรชุ่ม เขาพยายามฝืนก้าวถอยหลัง แต่แรงลึกลับกลับบังคับให้ก้าวไปข้างหน้า ทีละก้าวทีละก้าว เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง หญิงสาวตรงหน้าแท่นบูชา โบกมือสุดแรงน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงของเธอแทรกทะลุความโกลาหลรอบข้าง ถ้าเจ้าแตะต้องมันทุกชีวิตนอกวัดนี้จะสูญสิ้น แต่เสียงอีกเสียงดังขึ้นในหัวตำรวจ เสียงทุ้มต่ำหนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจ เสียงของสิ่งที่ถูกพันธนาการ อย่าฟังนาง ข้าคือผู้ถูกจองจำเพราะความกลัว ข้าไม่ใช่ปีศาจแต่คือเทพที่ถูกหักหลัง เจ้าจะได้พลังที่ไม่มีผู้ใดต่อต้านได้ หากปลดข้าเจ้าเองจะกลายเป็นผู้กอบกู้ หัวใจเขาเต้นรัว สองเสียงตีกันในหัวจนแทบแตก เขาหายใจถี่ มือสั่นสถานค่อยๆเอื้อมไปยังโซ่เหล็กเส้นแรก ทันใดนั้น แสงสีแดงจากดวงตาที่เปิดออกทวีความรุนแรง แสงนั้นพุ่งตรงเข้ามายังดวงตาของตำรวจ ภาพมากมายถาโถมเข้ามาในหัว ภาพชาวบ้านถูกบูชายัญในห้องใต้ดิน ภาพพระมากมายสวดมนต์ผูกพันธนาการทุกค่ำคืน และภาพเลือดนับไม่ถ้วนที่หล่อเลี้ยงโซ่เหล่านี้ให้แข็งแกร่ง เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เข่าทรุดลงกระแทกพื้น สมองแทบระเบิดเพราะภาพเหล่านั้น แต่ในวินาทีเดียวกัน เขามองเห็นภาพหนึ่งที่แตกต่างออกไป ภาพพระผู้เฒ่า ยืนอยู่เบื้องหน้าสิ่งมือหมา แต่ใบหน้ามิใช่พระผู้เฒ่าอย่างที่เห็น กลับกลายเป็นชายชาวบ้านธรรมดา ชายที่สวมรอยเป็นพระมานานหลายสิบปี เพื่อคงไว้ซึ่งพิธีกรรม เพื่อซ่อนความลับนี้จากโลกภายนอก เสียงหัวเราะของพระผู้เฒ่าดังขึ้นอีกครั้ง ก้องไปทั่วห้องใต้ดิน เจ้ามันโง่เขลา ไม่มีผู้ใดที่ก้าวมาถึงตรงนี้แล้วรอดกลับไปได้ หญิงสาวตะโกนแข่งกับเสียงหัวเราะ เสียงของเธอเต็มไปด้วยสิ้นหวังและความเจ็บปวด รีบทำลายโซ่เสีย ก่อนที่มันจะหลุดออกหมด ดวงตาหลายดวงบนร่างมือหมาเริ่มลืมขึ้นทีละคู่ ห้องทั้งห้องสว่างด้วยแสงสีแดงฉาน เสียงคำรามดังจนพื้นสั่นสะเทือน โซ่เส้นแรกแตกออกเสียงดังสนั่น ครืน ห้องโถงเริ่มถล่มเล็กน้อย เศษหินตกใส่ไหล่ตำรวจ เขาเซถอยหลังหอบหายใจแรง สายตาสั่นไหวระหว่างหญิงสาวที่ร้องห้าม กับสิ่งมือหมาที่กำลังปลดพันธนาการ แรงดึงดูดจากแท่นบูชากลืนร่างเขาเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทุกฝีก้าวกำลังเลือกชะตาของทั้งวัด และอาจจะทั้งโลก โซ่เส้นสุดท้ายสั่นสะเทือนจนเสียงดังกึกก้องไปทั่วห้องใต้ดิน ประกายไฟแตกกระจายเหมือนฟ้าผ่าภายในความมืด ดวงตาทุกคู่บนร่างมือหมากำลังจะลืมขึ้นพร้อมกัน ตำรวจหนุ่มยืนหอบ ร่างกายสั่นเทา หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขามองหญิงสาวตรงหน้าแท่นบูชา น้ำตาของเธอไหลไม่หยุด มือที่สั่นไหวชี้ไปยังโซ่เหล็กเส้นใหญ่ที่สุด เสียงสิ่งมือหมายังคงดังในหัว ปลดข้าเสียเถิด เจ้าจะได้พลัง เจ้าจะเป็นผู้ปลดปล่อยโลกนี้จากพันธนาการปลอมๆ แต่เสียงหญิงสาวแทรกขึ้นมา เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความจริงใจ ถ้าเจ้าเชื่อมัน เจ้าจะไม่เหลือแม้แต่ความเป็นมนุษย์ ตำรวจหลับตาแน่น ภาพที่เห็นถาโถมเข้ามา ภาพชาวบ้านที่หายตัวไป ภาพร่างคนที่ถูกบังคับให้กลายเป็นหุ่นเชิด ภาพความโหดร้ายที่วัดแห่งนี้ปิดบังไว้ เขาเปิดตาขึ้น ในแววตาไม่มีความลังเลอีกต่อไป เขาตะโกนสุดเสียง คว้าปืนขึ้น แล้วเหนี่ยวไกใส่โซ่เส้นสุดท้าย เสียงกระสุนดังสนั่น โซ่แตกกระจายเป็นเสี่ยง แต่แทนที่ร่างมหึมาจะเป็นอิสระ กลับเกิดแสงขาวสว่างจ้าแผ่กระจายไปทั่วห้อง เสียงคำรามของสิ่งนั้นกึกก้อง ร่างมหึมาสั่นสะท้าน และแตกสลายกลายเป็นเถ้าควันสีดำ ลอยหายไปในอากาศ พื้นใต้ดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ห้องโถงเริ่มถล่ม ตำรวจวิ่งไปคว้ามือหญิงสาว ทั้งสองรีบพากันวิ่งขึ้นบันไดหิน เศษหินตกลงมาทุกฝีก้าว เสียงถล่มดังก้องตามหลังมา จนกระทั่งพวกเขาก้าวพ้นประตูไม้สลักพญานาค บานประตูปิดลงเองอย่างแรง เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงกรีดร้องยาวนาน ก่อนจะดับสิ้นไปในความเงียบ เมื่อแสงแรกของรุ่งเช้าส่องลอดต้นโพ ตำรวจยืนหอบกลางลานวัดที่เงียบงัน หญิงสาวที่เขาช่วยไว้ยิ้มเศร้าๆแล้วเอ่ยเพียงประโยคเดียว ความลับของวัดจบลงแล้ว เธอหันหลังเดินหายไปท่ามกลางแสงแดด ทิ้งให้เขายืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางวัดร้างที่เงียบสงัด เสียงระฆังยามเช้าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครตี จบ